ดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตโตแม่หมอหัวโตนั่นเองนะคะแม่หมอที่มีพลังงานออร่าพลังงานบวกบางคนก็บอก energy เหลือเฟือรับไปเลยค่ะใครอยากรับนะคะแม่หมอส่งส่งให้ทุกคนนะคะในยามเช้าวันนี้นะคะบางคนก็วันนี้เป็นฤกษ์งามยามดีวันที่เก้าเดือนเก้าก้าวไปข้างหน้าอนาคตที่สดใสนั่นเองนะคะทุกคนค่ะนับจากนี้จะเป็นก้าวแรกแห่งชีวิตก้าวแห่งก้าวใหม่ใครที่เคยอ่อมเคยยมหรืออะไรต่างๆก็จะมาลายหายสิ้นนะคะนะคะจงทำตัวให้เป็นคนที่สดใสร่าเริงอยู่ตลอดเวลาขอบคุณคนที่ติดตามใหม่และติดตามเก่านะคะขอบคุณคนที่ไม่ข้ามโฆษณาหรือถ้าข้ามก็ไม่เป็นไรนะคะแล้วก็อันไหนดีก็กดน้อมรับยินดีรับกดไลค์กดแชร์แชร์ไปให้คนที่เขายังไม่ได้มีโอกาสได้รับสิ่งดีๆจิต alert alert แบบมีความสุขแบบนี้นะคะเขาจะได้รับบุญแล้วคุณก็จะได้สะพานบุญของคุณด้วยนั่นเองนะคะอันนี้เป็นสะพานบุญถือว่าเป็นสะพานบุญแม่หมอได้รับนะคะคุณก็ได้รับนั่นเองนะคะทุกคนจ๋ามาค่ะในร้ายมีดีในดีมีร้ายนะคะก้าวแรกแห่งชีวิตนะคะก้าวแรกแห่งโอกาสใหม่ๆไม่ใช่ก้าวแรกแห่งชีวิตก้าวแรกแห่งความสมหวังความอุดมสมบูรณ์ก้าวแห่งโอกาสใหม่ๆก้าวเข้ามาหาคุณแล้วก้าวย่างให้คุณมาหยิบมาจับเงินทองนะคะเพราะฉะนั้นเราก็เลยนะคะทำแรนดอมนะคะว่าก้าวแห่งชีวิตนะคะเก้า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 นะคะจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณขอให้ไปในทางที่ดีพลังลึกลับที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณจะหนุนนำให้คุณได้พบกับความโชคดีในเลขเก้าเก้านั่นเองนะคะมาค่ะนะคะขออนุญาตครูบาอาจารย์นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาทุกพระองค์นะคะช่วยน้อมนำมาช่วยกันเปิดนะคะในวันที่เก้าเดือนเก้านะคะขอให้ปัดอุปสรรคปัญหาออกไปให้ลูกดวงของลูกมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองนะคะขออนุญาตครูบาอาจารย์นะคะขออนุญาตนะคะครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์วันที่เก้าเดือนเก้านะคะนะคะเก้าต่อไปนี้เดี๋ยวแม่หมอจะโพสต์ในชุมชนให้นะคะว่าเก้ามีอะไรถ้าอยากให้ตัวเองมั่นคงนะคะแล้วก็เดี๋ยวนะคะแม่หมอยังรับดูดวงอยู่นะคะแต่ว่าแป๊บนึงนะคะขออนุญาตครูบาอาจารย์โอเคนะคะเดี๋ยวมันจะมีดาววิปริตดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวดวงใหญ่เดินถอยหลังใช่ไหมทุกคนเดี๋ยวเราจะมาทำนะคะขออนุญาตครูบาอาจารย์ มาดูตัวตนของทุกคนก่อนเลย วิ ใครจะเป็นเศรษฐีฉันละสิฉันละสิใครจะเป็นคนรวยฉันละสิฉันละสิทุกคนใครได้ไพ่แรนดอมนี้คะทุกคน ทุกคนเช้ามาอากาศที่สดใสความสุขความมั่งมีราชาโชคโปรดรับความสุขฉันได้รับความสุขฉันอิ่มเอมกับความสุขในวันที่เก้าเดือนเก้าฉันอิ่มเอมฉันได้รับเงินเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทหรืออะไรก็ว่าไปนะคะทุกคนจ๋านะคะโอ้โหเก้าเดือนเก้านะคะทุกคนนี่คือก้าวใหม่นะคะก้าวใหม่แห่งก้าวข้ามทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ โอ้โหทุกคนเราไม่อยากวางเลยอ่ะมันสวยมากทุกคนถ้ามันใช่ของเรามันก็ใช่จำไว้นะคะทุกคนอย่าอย่าคาดหวังถ้ามันจะใช่ของเรานี่คืออนาคตข้างหน้าคุณจะมีความสุขคุณจะเป็นราชาถือเหรียญนั่นเองนี่คือสิ่งที่คุณวาดไว้คุณอธิษฐานแล้วมันจะเป็นตามนั้นไหมนะคะมาดูตัวตนของคุณณขณะนี้ เผชิญหน้าตนุค่ะตอนนี้กำลังบางท่านกำลังมีปัญหาไม่เป็นไรค่ะอย่าอ่อมอย่ายมนะคะตอนนี้นะคะบางท่านกับกำลังเผชิญกับปัญหาบางสิ่งบางอย่างที่ต้องสู้ นะคะต้องสู้กับตัวเองสู้กับ ไม่ได้สู้กับตัวเองค่ะหมายความว่าคุณน่ะจะต้องแบบว่าเอาตัวรอดให้ได้นะช่วงเวลานี้นะคะแต่ว่าเราว่าคุณเป็นคนเก่งอยู่แล้วยิ่งคุณได้เข้ามาฟังแรนดอมแม่หมอนะคุณจะมี energy มีพลังบวกสิ่งที่มันร้ายมันจะแบบจากที่คุณคิดว่าอุ๊ยชีวิตฉันไม่มีทางรอดล้านเปอร์เซ็นต์แต่พอคุณได้รับแรนดอมเนี้ยคุณจะมีทางรอด คืออะไรคะเมื่อใจคุณดีคุณก็จะมีทางรอดนั่นเองนะคะทุกคนแล้วคุณจะมองเห็นแสงสว่างนะคะเราอยากให้แชร์เพราะอะไรเพราะว่าเราอ่ะต้องการมอบแต่ความสุขคนที่หาทางออกมืดมิดกับตัวเองไม่ได้แค่นั้นเองค่ะมาค่ะ นะคะ เผชิญค่ะเรื่องงานนะคะมีปัญหาเรื่องงานบางคนนะคะกำลังต่อสู้กับปัญหาเรื่องงานคุณจะได้รับงานโอกาสที่มันท้าทายในชีวิตคุณก้าวใหม่ก้าวที่สดใสนะจ๊ะเรื่องงานนะคะคุณจะได้รับมอบหมายในทำในด้านการงานที่เป็นงานที่ท้าทายงานที่มีความเสี่ยง นั่นเองนะคะ เงิน แล้วเงินก็จะมานะคะเงินมาจากการทำงานเงินเข้ามาแบบถล่มทลาย ยิ่งคุณทำงานเยอะนะคะคุณก็ยิ่งได้งานเยอะสมมุติว่าคุณทำงานนะคะสมมุติว่าทำงาน ตื่นเวลาไหนก็ได้นะคะเงินก็เข้าเงินก็เข้า passive income นั่นเองนะคะทุกคนแบบนี้เลยนะคะคุณสามารถทำงานไปด้วยแล้วเงินก็มาเข้าทุกช่องทางแบบนี้ค่ะทุกคนนะคะ นะคะ บางสิ่งบางอย่าง คุณมีความเอ๊ะอยู่ในใจ มันจะใช่หรอ มันจะจริงหรอแม่หมอนะคะ เงินจะเข้ามาหาคุณจะจริงหรือไม่จริงมันขึ้นอยู่กับจิตใจ แต่ว่าเราเข้าใจค่ะ เพราะว่าทุกคนเคยเจอปัญหาที่หนักหน่วง สามดาบคือมันเจ็บลึกๆข้างในที่มันบอกใครไม่ได้ แต่ถ้าใครคุณบอกใครไม่ได้ ให้เม้นด้านล่างนะคะ เน้นด้านล่างนะคะ แล้วก็พูดระบายออกมา บางคนนะคะที่แบบว่าใส่หัวใจ แล้วก็ใส่ชัยโยอะไรอย่างเงี้ย เราก็เม้นให้นะคะ เพราะว่าอะไร เรารู้ว่าบางท่านยังไม่กล้าเปิดใจหรือว่ายังไม่กล้าพิมพ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แม่หมอเป็นคนที่อ่านข้อมูลทุกคนนะทุกคน ช่วง ช่วงเวลาบ่ายสามแม่หมอจะเว้นอ่านข้อมูลของทุกคน บางคนญาติแม่หมอบอกว่าทำไมไม่ ไม่ให้เขาช่วย แม่หมอบอกว่า ไม่ แม่หมอต้องการรับรู้ข่าวสารของทุกคน เพราะทุกคนก็คือ ญาติของแม่หมอนั่นเองนะคะ จะร้องไห้ เราต้องทำบุญร่วมกันแหละ เราถึงจะได้เจอกันนะคะ มาค่ะ จงปลดปล่อยตัวเองนะคะ ถ้ามันอ่อมมันยมมันตม อ่ะ มันทุกข์ระทม ตึ๊ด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  ทำตัวร่าเริงแบบแม่หมอนะคะ ที่รักทุกคน แล้วคุณจะมีความสุข จงไปหาสิ่งที่คุณมีความสุข แต่ก็จะมีคนมามอบความสุขให้คุณนะคะ คุณจะเลิกอ่อมเลิกยม ความสุขนั้นอาจจะเป็นแม่หมอก็ได้นะคะ ที่มอบความสุขให้คุณ พอคุณได้รับความสุข energy คุณก็จะเปลี่ยนไป จากที่เศร้าสร้อย อมยม แพ้พ่าย เฮิร์ต อะไรทุกสิ่งทุกอย่าง พอได้คุณมาฟังแม่หมอนะคะ หรือว่าไปดูเอ่อของท่านอื่นก็ได้นะคะ คุณก็จะมีความสุขนั่นเองนะคะ นะคะ จะมีคนมามอบความสุขให้คุณ มอบโอกาสใหม่ๆให้คุณนะคะ มอบแสงสว่างให้กับคุณนั่นเองนะคะ แล้วไงต่อคะ แล้วไงต่อนะ นะคะ มันทุกข์และทุมตึ๊ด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  ทุกคนแม่หมออาจจะอ่านไพ่ไม่เหมือนคนอื่นนะ เพราะหมอแม่ว่าขนาดตอน ตอนสอนนักศึกษา แม่หมอก็สอนไม่เหมือนคนอื่นนะคะ ทุกคน แม่หมอก็จะเป็นสไตล์เนี้ย แม่หมอไม่ใช่อาจารย์ ไม่ใช่อาจารย์จ๋าแบบ โอ้ใส่กระโปรงยาวแล้วแบบอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่ค่ะ <laughs> แม่หมอก็คือสไตล์แม่หมอแบบ ขนาดไปเป็นวิทยากรนะคะ ทุกคนก็จะบอก เฮ้ย ทำไมวิทยากรคนนี้เขาแบบ คือแบบ ด้วยเรารู้ว่าแบบ เฮ้ย เขาก็จะมองว่าทำไมบุคลิกวิทยากรแบบ energy เหลือเฟือ แล้วก็ลงเข้าไปจับมือทำเลย แบบว่าบางคนวิทยากรเขาก็จะมีอีโก้แรงใช่ไหมคะ แต่ว่าว่าเราไม่เลย <laughs> นะคะ มาค่ะ จะมีคนมามอบความสุขให้กับคุณ มอบเงิน มอบทอง ราชินีถือถ้วยเกิดอีกแล้ว เกิดตั้งแต่ต้น นี่คือก้าวแรกคุณจะมีโชคมีชัย ตอนนี้ตนุของคุณอย่าเครียด อย่าอ่อม อย่ายม อย่าอะไรทั้งนั้น อะไรที่มันร้ายๆให้มันทิ้งไป อะไรที่มันตกต่ำ เขาเรียกว่าจุดเปลี่ยน จำไว้ จำไว้นะคะ อะไรที่มันสุดๆอ่ะ เขาเรียกว่าจุดเปลี่ยน อะไรที่มันแย่ๆ เขาเรียกว่าจุดเปลี่ยน แม่หมอจะพูดเสมอว่าแม่หมอเจอมา ถ้าแม่หมอไม่เจอมา แม่หมอจะไม่สามารถมาบรรยายถ่ายทอดความรู้สึกที่ หนักหน่วงมากๆ ให้ทุกคนได้รู้แบบนี้นะคะ ถ้าใครไม่เจอเองจะไม่รู้ อืม นั่นแหละค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นชีวิตคุณจะต้องดีเหมือนแม่หมอดีวันดีคืนเหมือนแม่หมอแบบนี้นะคะ มาจ้านะคะ แล้วไงต่อคะ การเงินก็จะเข้ามานะคะ จะมีคนมามอบโอกาสทางด้านการเงิน เอาเงินมาให้คุณ เงินดักหน้าหลักหลัง เงินดักหน้าดักหลัง เงินดักหน้าดักหลัง ดัก ดัก ดักทรัพย์ ดักโชคให้กับคุณเลยนะคะ มาดูด้านหลังนะคะ Temperance เปลี่ยนแปลงโยกย้ายบางคนย้ายบ้านเหรอแม่หมอ บางคนไม่ได้ย้ายบ้านนะคะ คำว่าเปลี่ยนแปลงโย เอ่อ Temperance หมายความว่าการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายจากสิ่งหนึ่งไปสู่สิ่งหนึ่งนั่นเองนะคะ ทุกคนจ๋านะคะ ไปสู่อีกสิ่งหนึ่ง บางคนย้ายที่นอน อ่า จากที่นอนอยู่ในห้องก็ไปนอนโซฟาเพื่อปรับภูมิตัวเอง เพราะว่าทุกคนเดี๋ยวดาว ดาวพฤหัสมันจะเดินถอยหลังตั้งแต่เดือนวันที่สามตุลาถึงว่าถึงวันที่สิบสาม เอ่อ กุมภา มันจะเดินถอยหลังทุกคนนะคะ เอ่อ มันมีทั้งดีทั้งร้าย แต่ไม่ต้องไปลงทุนอะไร คนที่ดูดวงกับแม่หมอ แม่หมอกำลังทำกราฟแล้วก็ผูกดวงให้ได้ก่อนวันที่สามตุลาแน่นอนค่ะนะคะ ได้แม่หมอส่งคืนกลับวันก่อนวันที่สามตุลาแน่นอนแล้วคุณจะได้ปรับไปใช้ว่าเฮ้ยมันเป็นอย่างนี้เราต้องทำไง เมื่อดาวเรารุ่งจะต้องทำไงตามกราฟชีวิตของทุกคนนะคะ คนที่ดูดวงไปแล้วนะคะ แล้วแม่หมอเดี๋ยวแม่หมอจะส่งคืนให้นะคะนะคะ ได้ก่อนวันที่สามตุลาแน่นอน เพราะว่าดาวพฤหัสปีหนึ่งย้ายครั้งหนึ่งนั่นเองนะคะ ปีหนึ่งย้ายครั้งหนึ่ง แต่มันเดินถอยหลังไง ใครที่แบบเหมือนจะดีแล้วมัน เอ่อ เดือนเมษาที่ผ่านมามันซุดๆใช่ไหม แล้วมันกำลังจะดี มันก็จะกลับไปซุดอีกอย่างเงี้ยค่ะทุกคนนะคะ เพราะฉะนั้นแม่หมอผูกดวงให้แล้ว แล้วก็ไปทำตามนะ คนที่เอ่อดูดวงกับแม่หมอสบายใจได้ล้านเปอร์เซ็นต์ ล้านพันล้านเปอร์เซ็นต์ ได้ก่อนวันที่สามตุลาคมแน่นอนค่ะ นะคะ มาค่ะ นะคะ ต่อไปค่ะ มาดูต่อนะคะ แล้วยังไงคะ การเปลี่ยนแปลงโยกย้ายวันที่เก้าเดือนเก้า วันที่เก้าเดือนเก้า เตรียมตัว ราชินีถือเหรียญจักรพรรดินี ทุกคนราชินีถือเหรียญและก็จักรพรรดินี นี่เลยจ้า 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 นะคะ ดี เอ็ม Press นะคะ ความมั่งมีสี ไม่มั่งมีสีสุขได้ไงคะ ดัก ดักทรัพย์ข้างหน้า มีคนเอาทรัพย์มาให้ถึงบ้านนะคะ เอาโชคมาให้ถึงบ้าน รวย รวย คุณเป็น ถ้าคุณเป็นผู้หญิงเข้ามาดูนะคะ คุณจะมีความมั่งคั่งเป็นสายเปย์นะคะ มีความเป็นเพศแม่สูง นั่นเองนะคะ อ่า ถ้าใครเป็นคนมีคู่ภรรยาคุณจะมี จะนำ จะนำเงินมาให้คุณเป็นตัว support คุณ เป็นตัวเสาค้ำดวงของคุณ ถ้าคุณเป็นผู้ชายเข้ามาดูนะคะ แฟนคุณ ถ้าคุณเป็นผู้ชายนะ อุปสรรคปัญหาคุณจะมีอยู่ แต่ว่าแฟนคุณจะเข้ามาทุกสิ่งทุกอย่างมาคอย support คุณ แฟนคุณจะเป็นคนที่มีอำนาจในช่วงนี้ บุญเขาจะเยอะกว่าคุณ ถ้าใครเป็นผู้ชายเข้ามาดูนะคะ แฟนคุณหรือว่าผู้หญิงที่อยู่รอบข้างคุณ เขาจะมีอำนาจบารมีมากกว่าคุณนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้นะคะ ให้นะคะ ฟังผู้หญิงนะคะ ฟังหมายถึงว่าเวลาออกความคิดเห็นอย่างเงี้ยค่ะ ก็รับฟังเขาแล้วเอานำมาปฏิบัติ เพราะตอนเนี้ย ถ้าใครมีแฟนนะ ดวงแฟนจะพุ่งกว่าดวงตัวเอง ถ้าเป็นผู้ชายดวงจะไม่พุ่งเท่าดวงผู้หญิงนะคะ นะคะ เพราะว่าขึ้นดวงผู้หญิงเยอะนะคะ ดวงผู้หญิงจะแรงนะคะ แต่ถ้าคุณที่เป็นผู้หญิงอยู่แล้วนะคะ คุณจะมีความสุขมีแต่เงินหลั่งไหลเข้ามาสายเปย์นะคะ แต่ถ้าใครที่แบบว่ามีลักษณะเป็นเพศแม่นะคะ เป็นแบบเนี้ย energy ที่มีเพศแม่อยู่ในตัว คุณก็ยิ่งจะรุ่ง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 นะคะ วันที่เก้าเดือนเก้านั่นเองนะคะ ก้าวไปข้างหน้านะจ๊ะที่รักทั้งหลายนะคะ อย่าอ่อมอย่ายมนะนะคะ แล้วไงต่อคะ แป๊บนึงนะคะทุกคน เราลืม เราลืม หายใจก่อน นะคะ ดี เอ็ม Page นะคะ แล้วก็มีเงินมีทองมีทรัพย์มีสิน เงินจะเข้ามารัวๆ คุณเห็นไหมคะ มีแต่เงินเก้า ใครเป็นคนแรนดอมนี้คะ ใครเป็นคนแรนดอมนี้นะคะ เงิน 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 ทุกคนเราสับแล้วนะ คุณจะมีเงิน เงินเก็บเงินออม เงินที่คุณ เหมือนคุณ อ่า ปลูกแตงโมอะค่ะ ปลูกแตงโมแล้วกว่าแตงโมมันจะนั่นใช่ไหมคะ มันก็ใช้ระยะเวลา แล้วตอนเนี้ยแตงโมเริ่มผลิดอกออกผลให้คุณได้เก็บเกี่ยว คุณจะมีเงินเก็บเงินออมในธนาคาร จากที่ไม่มีก็จะมีนะคะ จากที่ไม่มีก็จะมีเข้ามา บางคุณ บางคนก็จะ เอ๊ะ มันมาได้ไง แบบเนี้ยค่ะ แม่หมอเคยเป็น โอ้โห เงินศูนย์บาทก็เคยมาแล้วทุกคน เงินล้านบาทก็เคยมาแล้ว เพราะฉะนั้น พูดได้เต็มปากเต็มคำเลยว่าทุกอย่างเจอมาหมด <laughs> นะคะ แต่เราต้องอยู่ให้เป็นนะ แต่เราต้องอยู่ให้ได้ อย่าเสียภาษีสังคมเยอะ ถ้าไม่จำเป็นนะคะ เมื่อเราไม่มีเงินจะไม่มีใครรักเรา ไม่ใช่ไม่รักค่ะ เขาจะไม่ เขาจะไม่มาสนใจคุณหรอก และเขากลัวอะไรคะ เขากลัวคุณไปยืมเงินเขานะคะ เขากลัวคุณไปยืมเงินเขาค่ะ นะคะ เขาเลยไม่มายุ่งเกี่ยวกับคุณ เพราะฉะนั้นคุณจงทำตัวเองให้เงียบๆ แล้วทำงานของคุณ นั่นแหละเป็นช่วงเวลาทองของคุณให้คุณเงียบๆ แล้วก็ตั้งใจตั้งหน้าตั้งตาทำงาน แสดงศักยภาพของคุณออกมาให้คนอื่นได้เห็นนะคะ เมื่อคุณรุ่งนั่นแหละ เขาจะมาถามคุณว่าทำยังไงถึงรวยหรอ ไปทำอะไรมาสอนบ้างสิ นั่นแหละ เมื่อ เมื่อเจอตรงนั้นแหละ คุณถึงจะได้รู้ว่า โอ้ ฉันมาเดินมาไกลขนาดนี้แล้วหรอ อะไรเงี้ย ฉันมีความสุข นั่นแหละ แต่ละคนที่เคยดูถูกคุณนะคะ คุณเห็นไหมคะ แบบว่า มาร์ค เออ อีลอน มาร์ค นะคะ นั่นแหละค่ะ นะคะ เรามี อีลอน มาร์ค เป็น เป็น เป็นไอดอลนะทุกคน <laughs> นะคะ มาจ้า ทุกคน ทุกคน สี่ สี่ไม้เท้า ชีวิตคุณจะมีแต่ความสุขบางคนกำลังจะแบบ puppy love มีเลิกแต่งงานกันนะคะ เก้าเดือนเก้านี้แหละค่ะ ถ้าคุณฟังไปนะคะ คุณจะมีความสุข ทำตัวเองให้มีความสุขตั้งแต่วันที่เก้า ก้าวใหม่ ก้าวหน้านะคะ ก้าวแห่งความก้าวหน้าทางด้านการงานการ การเงินมาก่อนเลยค่ะ ความก้าวหน้าทางด้านการงานมาก่อน เลิกอ่อมเลิกยม มันดีแล้วค่ะที่มันขึ้นห้าแบบนี้ คุณเจอเมื่อไหร่ที่คุณเจอจุดตกต่ำที่สุด มันกำลังก้าวข้ามเห็นไหมคะ ก้าวข้ามจากความพ่ายแพ้ ความต่อสู้ เผชิญปัญหาอยู่กับตัวเอง มันกลายเป็นคุณกล้าต่อสู้ ต่อสู้กับทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วเงินก็เข้ามาหาคุณแบบรัวๆ นับตั้งแต่นี้ต่อไปนะคะ มาต่อค่ะ แล้วไงต่อคะ ทุกคน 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 <laughs> ทุกคน <laughs> เนี่ย ทุกคนเรา <laughs> ทุกคนเรา เราสับไพ่แล้วนะ เราสับไพ่เราทำทุกอย่างแล้วนะทุกคน เราจะไม่ให้เราคิดได้ไง บางคนว่า แม่หมอ เดี๋ยวแบบโชคดี เงิน มีเงินเก็บแล้วคุณจะรวยเป็นเศรษฐีนี มีบ้านมีอาคาร มีบ้านสามชั้น คุณเห็นไหมคะ เงินทั้งนั้นเต็มไปด้วยมีอาณาจักร จะทำอะไรก็ได้ทำ คุณเป็นนายหน้าได้ ขายอสังหาริมทรัพย์ ขายรถขายบ้าน เป็นนายหน้านะคะ มาทางถูกแล้วค่ะ เป็นนายหน้าขายรถขายบ้านขาย ขายพวกอสังหาริมทรัพย์อะทุกคนเนี่ยค่ะ เงินเข้ามาเป็นกอบเป็นกำเลยค่ะ ได้ทรัพย์ก้อนโตจากการขายอสังหาริมทรัพย์ ได้ทรัพย์อสังหาริมทรัพย์หมายถึงว่า asset อะค่ะทุกคน คือแบบที่ดินบ้านรถยนต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนนะคะ หรือว่าเป็นค่าในหน้าก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนจะมีคนมามอบให้ พุ่งมาก ทุกคนอย่าลืมแม่หมอนะ ห้ามลืมนะ นี่ถ้าแบบเราผูกต้องมีคนที่ดูดวงกับเราแน่เลยเนี่ย ดวงเนี้ยนะคะ ที่เรากำลังผูกดวงให้แน่เลยอะ ทุกคน ทุกคน มันจบแล้วจ้า ปัญหาทุกอย่างนะคะ สิบดาบ ที่แบบปัญหาที่มันคาราคาซัง หรือปัญหาที่คุณเจอทุกสิ่งทุกอย่าง สิบดาบมันได้จบลงแล้วนับจากนี้นะคะ ทุกคนจ๋านะคะ ปัญหาที่แบบ เจอเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหด หรือว่าอุปสรรคที่คุณเจอ อ่า ภาษีสังคม ไม่ไม่มีคนคบ อะไรต่างๆนานา มันได้จบลงแล้ว คุณเป็นคนใหม่แล้วนะคะ ชีวิตคุณจะมีแต่อิสระ ฟรีดอมจ้านะคะ ชีวิตสมองก็จะปลอดโปร่ง ก็จะโล่ง เราบอกเลยนะคะ แรนดอมนี้นะคะ ผู้ชายที่เข้ามาดูนะคะ คนที่จะมาหนุนนำคุณนะ ถ้าคุณเป็นผู้ชายนะ เป็นเพศผู้หญิง หรือว่าคนที่มีนิสัยเป็นผู้หญิง ดวงจะขึ้น ดวงขึ้นสูงมากนะคะ แรนดอมนี้ ดวงผู้หญิงเชิด เอ่อ เป็น เป็นเสาค้ำดวงของคุณนั่นเองนะคะ นะคะ มันจะนำพาให้คุณมีแต่กอบโกย กอบโกย กอบโกย นั่นเองนะคะ แล้วเราขอสับไพ่ปิ๊บแป๊บหนึ่งนะคะ ไพ่มาดีมากทุกคน เดี๋ยวเราขอสับไพ่ก่อนนะคะ วันนี้เป็น เป็นวันดีนะทุกคน ก้าว ก้าว ก้าวไปข้างหน้านะคะ มาค่ะ แล้วไงต่อคะ ความรู้ The Magician จงนำความรู้ที่คุณมีนะคะ ใช้กฎแรงดึงดูด ศึกษาหาความรู้ คุณมีอยู่แล้ว สมมุติว่าคุณเรียนบัญชี คุณก็นำความรู้ในด้านบัญชีมาเป็นยูทูบเบอร์ก็ได้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าความรู้ศึกษาหาความรู้ คุณสามารถ manifest ได้ นั่นเองนะคะ สมมุติว่าคุณไปขายที่ใช่ไหม คุณอยากได้ที่กับคนนี้ อยากได้ค่านายหน้า คุณก็ ต้องศึกษาจิตใจของเขาว่าลูกค้าของคุณเขาชอบแบบไหน คุณต้องศึกษารู้ใจของลูกค้า การที่คุณจะได้ค่านายหน้าเยอะๆ คุณต้องศึกษานะคะ ข้อมูลของลูกค้าคนนี้ว่าเขาชอบอะไร เขาไม่ชอบอะไร แล้วคุณจะได้เงินเข้ามาเป็นกอบเป็นกำ นี่คือสิ่งที่คุณจะต้องเรียนรู้นะคะ การเรียนรู้ไม่มีที่สิ้นสุด เราบอกไกด์ไลน์ให้แล้วนะนะคะ มองตาเขาเวลาคุยอะไรต่างๆ มองตา ตาจะเป็นทุกอย่างนะคะ ตาจะเป็นทุกอย่างเลยนะคะ มาค่ะ แล้วไงต่อคะ Chariot บางคนนะคะจะได้เดินทางต้องเดินทางอย่าอยู่บ้านอย่าอยู่ห้องอย่าอยู่คอนโดมันจะยมมันจะอ่อมนะคะมันจะตุ๋ยนะคะบางคนจะได้เดินทางไปต่างประเทศในเร็ววันนี้นะคะการเงินเฟื่องฟูบางคนกำลังทำพาสปอร์ตนะคะ The Chariot เดินทางไปสู่เป้าหมายของคุณที่คุณปรารถนาเพราะก้าวก้าวก็คือก้าวไปข้างหน้าเหมือน The Chariot มาตอกย้ำเลยค่ะว่าก้าวก็คือก้าวไปข้างหน้านะคะทุกคนค่ะรวย แล้วคุณจะมีความสุขทุกคนจ๋านะคะแล้วคุณจะมีความสุขความอุดมสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะนะคะเห็นไหมคะราชาบางคนนะคะคุณจะ กะจากจากจากที่มันมืดมนในชีวิตอะถ้าคุณเป็นผู้ชายนะคะ คุณจะสมองคุณจะปลอดโปร่งนับตั้งแต่วันนี้ไปสมองคุณจะโล่งคุณจะคิดอะไรออกคุณจะ thinking ในชีวิตภาวะผู้นำคุณขายอะไรคุณก็ขายได้วาจาเรียกทรัพย์พึ่งมหาเสน่ห์นะคะพึ่งมหาเสน่ห์นั่นเองเราก็มีนะทุกคน <laughs> เราก็มีนะคะทุกคนแต่นานๆเราใช้ทีนึงนะคะเวลาเราแบบว่าไปอ่านหนังสือในอ่าศูนย์ศูนย์หนังสือสมุดอย่างเงี้ยค่ะเราก็แบบว่าบางทีเราแบบว่า ก็คือพระธุดงค์นั่นแหละค่ะท่านให้เรามาแต่ว่านานๆเราจะใช้ทีนะคะแต่นะคะนั่นแหละนะคะเขาจะเรียกว่า มีวาจาเรียกทรัพย์มีหน้าหน้าทองนั่นเองนะคะอย่าไปเสียอะไรที่แบบว่าไม่ใช่เรื่องนะอย่าไปทำคุณไสยหรืออย่าไปทำอะไรนะนะคะไพ่นี้เราเรารู้สึกว่าบางคนจะไปเสียตังค์ทำโน่นทำนี่นะคะไม่ต้องไปเชื่อคนอื่นไหว้พระสวดมนต์เท่านั้นเดี๋ยวเราเสริมดวงให้ใครดูดวงกับเราเราบอกเลยว่าที่ที่ที่ดูไปอ่ะคุณได้รับความสุขกลับไปล้านเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม <laughs> เรา confirm ได้เลยแล้วคุณจะ เพราะว่าเราเจอกับตัวเองเราดูให้กับตัวเองแล้วพอเราดูให้กับตัวเองเราก็อยากถ่ายทอดให้กับคนที่เจ็บหนักๆมานะคะนั่นเองนะคะมาค่ะ ทุกคนทุกคนอย่าโกรธแม่หมอนะ <laughs> แม่หมอเห็นหนึ่งเหรียญไม่ได้ โชคลาภก็มาโชคลาภโชคลาภแบบฟุกฟุกกับคุณโชคลาภแบบฟุกฟุกทุกคนจ๋านะคะโชคลาภแบบฟุกฟุกนะคะทุกคน บางทีคุณขายที่คุณคิดว่าจะได้ห้าแสนคุณอาจจะได้สิบล้านอย่างนี้ก็ได้นี่คือโชคลาภแบบฟุกฟุกทุกคน นนะคะ ใครเป็นผู้ชายนะคะ คุณนำความรู้คุณออกมาเลยค่ะ บางคนจะได้ไปเมืองนอก ได้โชคได้ลาภทุกคน ทุกคนเราอาจจะพูดว่าทุกคนบ่อยมากเลยนะคะ ตอนนี้เราขอโทษนะคะ เดี๋ยวเราจะพยายามตัดออก แต่ถ้ามันตัดออกไม่ได้แบบว่ามันหมดอรรถรสแบบนี้เราก็ไม่ตัดออกนะคะ ทุกคนทนฟังนิดนึงนะคะ คนที่แบบว่า ไม่ชอบเสียงแม่หมอนะ ไม่เป็นไร เอาแบบว่าหลีสิหลีวอลลุ่มก็ได้นะคะ แล้วก็นั่นไปนะคะที่รักค่ะ รักทุกคน นี่นิว มาค่ะนะคะ สี่ดาบนะคะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นที่ผ่านมามันคือช่วงจังหวะชีวิตของคุณ เห็นไหมคะ สี่ดาบคือนิ่งคิดพิจารณา เมื่อมีโชคมีลาภ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ให้นิ่งคิดพิจารณานะคะ เมื่อได้โชคมา อย่ากระโตกกระตาก อย่านู่นอย่านี่ เงินเข้ามาทรัพย์เข้ามาเยอะเกินไปมันก็ไม่ดี มันมีทั้งดี มันมีทั้งร้ายนั่นเองนะคะ เงิน ให้รู้จักว่า คุณมีอำนาจมากกว่าเงิน อย่าให้เงินมีอำนาจมากกว่าคุณ เงินตกใส่หิน หินก่อน เงินตกใส่หญ้า หญ้าตาย เงินตกใส่ค้อน ค้อนพัง ค้อนคืออะไร เรา เราไม่ต้องบอกนะคะ เพราะว่ามัน ไม่ดี มันเป็นสองแง่ เขาเรียกว่าอะไรนะ เดี๋ยวนั่นนะคะ เงินตกใส่มือใครเห็นไหมคะ อย่าให้อำนาจเงินมาเหนือกว่าคุณ คุณต้องคอนโทรลหรือว่าควบคุมเงินให้ได้ นั่นเองนะคะ เราบอกแค่นี้แหละ นะคะ ความลังเลนะคะ บางคนก็ลังเล บางคนก็แบบ อืม ใช่หรือไม่นะ มันจะได้จริงเปล่านะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ปล่อยตัวปล่อยใจตัวเองให้ได้รับอิสระนะคะ นะคะ สิ่งอะไรมันจะเกิดมันก็ต้องเกิด เราห้ามมันไม่ได้หรอกค่ะ แล้วคุณจะได้รับความสุข ความสุขจะเข้ามาหาคุณไม่ว่าคุณจะเป็นใครนะคะ คุณจะมีความสุขเหมือนเด็กน้อยอะค่ะ เหมือนเด็กหกขวบเจ็ดขวบอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนนะคะ นะคะ อุ้ยไพ่แรนดอมนี้ดีจังเลยอะนะคะ บางสิ่งบางอย่างนะคะ ใครบางคนนะคะ ทำอะไรหลบๆซ่อนๆนะคะ หมายถึงว่าระวังไปตัวเอง นั่นเองดีมากค่ะ เราชอบนะ เราก็เป็นคนหนึ่งที่ระวังตัวเอง เพราะเจ็บแล้วมันต้องจำนะคะ ใครมาดีก็ดี แต่ว่าเราอย่าไปให้เขาร้อยเปอร์เซ็นต์ เราให้เขาแค่สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จงรักตัวเองให้มาก ถ้าคุณเรียนรู้ที่เคยเจ็บปวดแบบแม่หมอแล้ว คุณจะรู้ว่าเราไม่สามารถให้ใครเต็มร้อย เราให้เขาแค่สี่สิบเปอร์เซ็นต์พอนะคะ จำไว้นะคะทุกคนนะคะ จงรักตัวเอง ไม่มีใครเขามารักคุณหรอกค่ะ รักตัวคุณเองให้มากที่สุดนะคะ ความสุข แล้วคุณจะมีความสุขจ้า นะคะ ความสุขความอุดมสมบูรณ์เข้ามาในชีวิตคุณเร็วค่ะนะคะ แป๊บนึงนะคะ ทุกคนจ๋า ที่จริงเราว่าจะหยุด เปิดแล้วนะคะทุกคน แต่มันมีบางสิ่งบางอย่างบอกว่าอย่าเพิ่งหยุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลยยังไม่หยุดนะนะคะ คุณจะได้รับความสุขชีวิตคุณก้าวไปข้างหน้าก้าวที่สดใส นะคะ The Death มันได้จบแล้วค่ะ ปัญหาอุปสรรคต่างๆนะคะ ปัญหาอุปสรรคต่างๆที่คาราคาซัง เรื่องงานค่ะนะคะ คุณจัดระบบการงานได้ ปัญหาเห็นไหม คุณท้าทายนะคะ ปัญหาเรื่องงานที่คาราคาซังอยู่ นับจากนี้คุณจะแก้ไขมันได้นะคะ ทุกคนจ๋า เฉลิมฉลอง ไม่เฉลิมฉลองได้ไงรวยขนาดนี้นะคะ รวย รวยทั้งแบบขายบ้านขายที่ดิน รวยทั้งโชคลาภแบบนี้ เตรียมตัวเฉลิมฉลองได้เลยนะจ๊ะ ใครเป็นคนโชคดี ใครเนี่ย นะคะ อุ๊ย ไม่เอาค่ะ มันร่วงลงมาสามอัน เนี่ยค่ะ เนี่ย มันร่วงลงมาแบบนี้ แต่เป็นไพ่ดีหมดเลยนะคะ มันร่วงลงมาแบบนี้ไม่เอา เราขอกรีดไพ่อีกนิดนึงนะคะ ทุกคน นะคะ มาค่ะ นะคะ เอาไพ่ต้นๆหน่อย รางวัล นะคะ นับจากนี้มันจะมีโอกาสทางเลือกให้คุณได้เลือกมากมาย คุณเป็น เป็นคนมีทางเลือกเยอะนะคะ แต่ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะเลือกหรือไม่นั่นเองนะคะ งาน บางคนจะได้งานใหม่ด้วยซ้ำนะคะ ธุรกิจใหม่ๆที่คุณกำลังจับนะคะ The Devil อย่าเป็นคนใจร้อนนะคะ คิดหน้าคิดหลังก่อน ไพ่ออกมาเตือนนี่ไพ่เตือนไพ่สุดท้าย อย่าเป็นคนใจร้อนนะ แม่หมอบอกแค่นี้แหละค่ะ เพราะความใจร้อนของคุณมันจะทำให้ทุกอย่าง อย่าใช้เงินเติบนะคะ เติบคืออะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน มันหลุดออกมา <laughs> อย่าใช้เงินจะหน้าใหญ่ อะไรอีกล่ะ แล้วอะไรอีกนะคะ อันนี้คือไพ่เตือน นับจากนี้ก้าวข้ามชีวิตความลำบากยากเข็ญหมดไปแล้วค่ะ ใครจะเป็นเศรษฐีขอแสดงความยินดีด้วยนะคะทุกคน ขอให้ทุกคนเช้านี้ เก้าเก้า โอเคค่ะ วันนี้แม่หมอก็ขอไปแล้วก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย